สวัสดีจ้าเธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านแม่สินนี่ล่ะแล้วล้างห้องน้ำอยู่เรียนไปทำบ่ทัน
แม่สินทำไมไม่รับโทรศัพท์ล่ะ
แล้วล้างห้องน้ำอยู่พอแล้วอยู่ในห้องน้ำ
ที่เป็นยังไงสถานการณ์เช้านี้
อันเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็นอนเลยตอนนี้
เอากินละติ
แม่นกินช่วงเช้าไปแล้วเลยตะบ่ายพุ่นล่ะเดี๋ยวปลุกพุ่นล่ะ
เอาเป๊กไงบ่มื้อเช้านี่
บ่ทันได้เห็นเป๊ก
บ่ บ่ได้เมาติ
แม่นตอนนี้หลับ
อืม รับ อันกาแฟกินบ่ล่ะกาแฟ
แม่นค่ะ
อืม บ่ดื้อตัวบ่ดื้อตัวมื้อนี้
บ่ทันได้ดื้อดอกบ่ทันได้ตื่น
เอาเพิ่นแม่เพิ่นว่าบาง5 โมงกว่าโทรคุยกับแม่เพิ่นเกือบ40นาทีพะนะ
เออแม่นแม่นได้ยินเสียงอันนั่นได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์อยู่จะเปิดหน้าต่างให้
อืม อืมอืมใครอยู่บ่ดื้อ
แม่น
ขวดใหญ่คือขวดน้อยมื้อนี้
ก็เห็นขวดก็สิแม่นขวดว่านนะบ่ทันได้เบิดดอก
โอ้อันที่เหลือแม่นบ่
จ้ะ
อืมต้องเรียนแผนใหม่คือคันมันเบิดนี่ เราเดึกๆแม่สินจังไปเทใส่จักหน่อยๆหนึงก็ได้จังซี่นะ
จ้ะ สิเฮ็ดทำนองนั้นล่ะ
เฮ็ดทำนองนั้นล่ะล่ะ เราต้องเดินแผนนี่มื้อนี้บ่เข้าไปดอกเพิ่นส่งกดดันแฮงอยู่ติเพิ่น6
จ้ะ
โมงเช้าเพิ่นตื่นขึ้นเพิ่นโทรหาแม่เพิ่นเลยเด้ ประมาณ6 โมงกว่าแต่ว่าแม่เพิ่นอยู่หลังบ้านพุ่น
จ้ะ
แม่เพิ่นก็บ่ได้รับ แม่สินเป็นจังไดมื้อนี้แม่สินเลาภาคเช้า
ล้างน้ำอยู่บ่ทันได้ไปไสดอกแม่
บ่มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสติ
บ่ค่ะบ่ทันได้ไปไส
เอา น้องหมาเราสิกินหยังซั่นน่ะ
พู้นแหล้วช่วงบ่ายพู้นแหล้วสิไปเบิ่งลักษณะ
เบิ่งลักษณะเออดีแล้วล่ะดีแล้ว
เพราะว่าเลาล้างเมี้ยนเรือนล้างเรือนถูเรือนของล้างห้องน้ำอยู่
อืมสิเป็นบุญล่ะเด้
จ้ะ
อืมเป็นไงเธอขายของบ่มื้อนี้
ขายแล้วจ้ะช่วงเช้าพู้นล่ะช่วงแลงอีกเที่ยหนึ่ง
ติ ขายดีบ่มื้อเช้านี่
ก็พอได้อยู่พอมันฝนตกนำ
เอาติ
ฝนพี่บ้าจั่งใดจั่งมาตกนำกัน
อยู่นี่คือบ่มีเด้กวาง
เอ้ยตกอันถนนกับเปียกเอเนั่นล่ะมันจับ
เออพ่อยังว่าโอ๊ยเมื่อวานพ่อคือฮ้อนตับแลบแต่ซั่นในเมื่อวานนี่เนาะ
อันละฮ้อนอีหลีฮ้อนฮ้อนเฮียแตกไปนอนอยู่อู่พ่อใหญ่โจเมื่อวานนี่
อื
โอ้ย
ม
เป็นตาอยู่เลย
แม่สินเรากินข้าวไปล่ะ
กินว่าหันนี่ละพ่อกินพากันกินแล้ว
เออเอาดีแล้วล่ะเฮ็ดไปอาหารเบิดมื้ออื่นอาจสิเข้าไปอยู่ดอกเลิกเรียนแม่เพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นอยู่บอกเพิ่นเด้อ
จ้ะ จ้ะ ได้ได้ได้
ส่งสิห้ามบ่อยู่ล่ะว่าสิบ่ไปโดนๆก็มื้ออื่นจังสิไปว่าซั่น
จ้ะ
เสื้อผ้าเพิ่นไปไหนเพิ่นนุ่งไป
เปลี่ยนใส่ละล่ะอยู่ในเฮียนละนอนหั่นละ
เอ้ อันแม่สินมาเว้านำนี่นี่
เช่น เอารับโทรศัพท์แน่ โอ้หมดแดงก็หลายให้ล่ะ
มันฝนสิลงติ
พาคนเด็กลืมๆอยู่พ่อตั้งแม่งวันตั้งแม่งมี
วันอาทิตย์บ่แน่เด้ออาจจะบ่ทันได้บอกต่ำดอกอาจจะหิวไปหน้าดุนอาจจะหิวไปหน้าดุน
จ้ะ
วันอาทิตย์
แล้ว
ฮัลโหลแม่
จ้า
น้องหมาได้กินหยังบ่ออกไปมื้อนี้
ถ้าได้ไปอยู่เฮ็ดเวียกเฮียนอยู่
โอ้ยมันสิบ่จมหาติบ่ออกไปแต่เช้าปานนี้มันสิบ่ได้กินเด้
มันเวียกเฮียนบ่แล้ว
ติเมียนเฮียนไปไว้ไสเมียนเฮียนไปไว้ตารางติหรือเมียนเฮียนไปไว้ไส
เออเมียนนี่ละเมียนพับไปคือเก้าอี้นี่ละ
<laughs> ก็สบายติเป็นไงลูกชายเว้าให้ฟังดูตาตื่นขึ้นพฤติกรรมเป็นจังได
เฮ้ยเมาออกงอกกูหันละเอากาแฟไปกินแล้ว
อ๋อกินกาแฟแล้ว
เอาไปกินแล้วนอนเปิดแอร์ปิดแอร์ไว้มันลุกขึ้นมานั่งตะงกตอกงากอยู่หน้าตู้เย็นหันมื้อเช้านี่
เออ เพิ่นกินกาแฟโดนปานใดเพิ่นจังใส่ยา40เข้าไป
เมาก่อนเดี๋ยวเอาไปยัดให้กิน
อ๋อเมาก่อน
เหยาะให้กินเหยาะให้กินอยู่หันละกินเมาแล้วเอาไปกินก็ได้
อืม ครับ มื้อวานนี่กินครบบ่มื้อวานนี่
ท้องขึ้นมา ฮะ
มื้อวานกินครบ3บ่
เมื่อวานนี่มันก็บ่มันก็กินเพราะว่าพ่อจักก็เอาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะแล้วให้กิน
บ่
มื้อนี้ก็เริ่มไหม้แล้ว
ตอนแรกได้กินอยู่แม่นบ่
ตอนแรกได้กินอยู่
โอ้ดีแล้วล่ะไปตามสเต็ปเพิ่นจะให้ไปเทื่อเดียวแม่นบ่ตอนนี้
บ่ให้ไปเที่ยวเดียวไม่คาบเดียวเดี๋ยวคาบสองอันตอนที่เรียกเที่ยงกันบ่อันที่สามตอนบ่ายบ่
ครับ ช่วงบ่ายครับอันที่3นี่คือ ก่อนนอนนั่นล่ะตอนไหนก็เอาโลด อันที่ 3
โอ้ อะไรก้อนนอนหลานเมื่อคืนอันสีกล้องสีอันช็อกโกแลตอะนะ
ครับ
มันก็กินจะพ่อเห็นบ่
อืม
แต่เสียเขาไปกินมันนอนนอนสิกว่า
บุลาบายบายบายซะก่อนไปปลุกหมา
อืม ไอ้กวางนั่นล่ะควบคุมรถกอกปากรถว่าซั่นก็จับใส่บังคือกอกงัวนี่ก็ได้ตัว
เดี๋ยวจะมา
บ่ดื้อดอกแม่นบ่บ่ดื้อแม่นบ่กินเอาให้กินก็คือกินอยู่แม่นบ่
อันเปิดมันเปิดแอร์ป่ะคัน แล้วเปิดแอร์ก็เปิดหน้าต่างออกนอนแล้วให้นอนนอกก็นอนบ่อยากปูผ้าที่นอนเนี่ยมันน่ะมันไปเหี่ยวใส่แล้วเที่ยวซักเราจะเอาไปทิมเนี่ยน่ะเสียมันไปนอนน่ะสิไปแบกใส่รถไปทิมเนี่ยน่ะจะโดนเนาะไม่ผู้แบกซอยขึ้นรถซอยได้บ่ได้ฮะเนี่ยไปทิมมันน่ะเขาไปนอนอีก
อืม อืม หมายถึงเสื้อตัวใดในห้องนอนติ
นี่ของนอนล่ะจะไปทิมเนี่ยน่ะเราจะไปทิมจะโดนแล้วไม่ผู้ได้แบกขึ้นรถซอย
โอ้มัน เหี่ยวแต่โดนแล้ววันเถาะ
มันเหี่ยวใส่จะโดนแล้วก็เลย
หลังๆนี่บ่เหี่ยวแม่นบ่หลังๆควบคุม บ่เหี่ยวใส่บอลแม่นบ่
อันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวอยู่มือว่านเมื่อก่อนนี่ก็เหี่ยวอยู่
อื
เหี่ยวแม่ก็มาซักแล้ว
ม อืมๆ
ซักแล้วถูแล้วแต่บ้านเหี่ยวอีกดอกมือบ้านก็บ่เนี่ยบ้านก็บ่เหี่ยว
ยวคันเหี่ยว
ผมต้องไปหาผ้าปูที่มันคือของโรงบาลแม่กวางเฮาหาซื้อไสฮึกวาง
แม่ก็บ่เหี่ยว อันก็เลยว่ามานอนนี่แม่ซักบ่ได้เด้เสียนี่มีแต่แม่สิเอาไปทิ้งก็เลยว่า
ฮะกวาง ไอ้ผ้าที่ปูคือคนไข้นี่ปูพลาสติกนี่เฮาหาซื้อจั่งใดหึ
มันก็มีผ้ายาง มันผ้ายางมันสิร้อน
มันมานอนหนูเดี๋ยวมันเอา
บ่หมายถึงว่าเฮาปูแล้วเฮาจั่งปูที่ปูผ้าที่นอนทับแหม ความหมายเดะนี่
ตามปูทั่วไปนี่แม่พ่อ
มีแต่ว่าอยากซื้อเตียงไม้มันต่ำๆเตียงต่ำๆมากางให้มันนอนอยู่เลาะข้างนอก
เตียงประมาณใดแม่เตียงประมาณจั่งใดเตียงพับบ่หรือเตียงจั่งใด
เตียงไม้ก็ได้เตีย
เตียง 3 ฟุต คนผู้นี้
งไม้ คือของแม่ใหญ่โค้งอยู่เรือนลาวนี่แม่ไม้พ่อใหญ่แว่นเราเมาเหล้าแล้วถ้านอนอันนั้นล่ะเราให้แม่พ่อใหญ่แว่นนอนแล้วมันจังต่ำมันจังบ่ตกตกลงมันจังบ่เจ็บแล้วว่า
มันจั่งบ่เหี่ยว
ผัวเราคือกันเอาเตียงต่ำๆให้นอนบ่ให้นอนพื้นนอนเช่นนอนเตียงมันซ้ำซาดอกประเทศมันเตียงสมัยอิหยังอันคือเราซื้ออยู่ร้านเขาโซฟาแหมของเฟอร์นิเจอร์
ให้ปูสาดเอาติบัดนี้ อ๋อเป็นคือจั่งพวกไอ้ไม้ฉำฉาไม้หยังจั่งซี้แม่นบ่
แม่น
มันสิเป็นลักษณะนั้นล่ะพ่อ
อ๋อเป็นแบบนั้นแม่นบ่กวาง
มันสิบ่ใหญ่ก็พอคนนอนได้ผู้เดียวเอาจิตเอามาตั้งไว้เบียดฝาซะแล้วมัน
อ๋อ
ยามมันลุกขึ้นมันจังสิลุกขึ้นย้อนขาลงย่างไปได้น้ำยังไม่
อ๋อครับๆเอาเดี๋ยวผมสิแต่กี้มันคือขายหลายๆอยู่เดะซุมื้อนี้มันขายอยู่ไสบุซุมื้อนี้หึ
แต่ว่าซุมื้อนี้คันเอาแบบอันนั้นมันสิแพงเด้อันที่นั่งน่ะมันก็แพงอยู่ก็ 1,200
บ่ล่ะ เอาแบบธรรมดาเรานี่ล่ะ
เอาแบบธรรมดาอันละธรรมดา
อืม
นี่ร้านน้ำเฟอร์นิเจอร์ขายข้างทางน่ะหลายแถวขอนแก่นน่ะหลาย
ก็
นำข้างทางติกวาง
แม่นแถวข้างทางแล้วสิออกไปอุดรนี่พ่อแถว
เส้นไปอุดรติ
เป็นไรแต่ว่าหันมาถามราคาตอนละว่ามันสิเท่าใด
เออเดี๋ยวเขาครูสิไปเบิ่งดอก
อันเตียงนั่นเจ้านี้ไปทิ่ม
โอ้มีแถวกาฬสินธุ์แถวกาฬสินธุ์ก็มี
มันเที่ยวหักเที่ยวล้มแล้ว
เส้นออกไปกสิณก็มีติ
กาฬสินธุ์ก็มีเลยพ่อหลายคือกันแถวกาฬสินธุ์เชียง
อยู่ช่วงใดกวาง อ้าวคือบ่ปรากฏว่าเขาขายเฟอร์นิเจอร์ข้างทางว่าออกจากขอนแก่นไปกาฬสินธุ์แหม
เห็นอยู่ไสบ่
มาฮอดเชียงยืนก็คือบ่เห็นว่ะ
เห็นแต่อยู่ขอนแก่นแล้วเนาะขอนแก่นสารคามอันแต่ว่ามันหันสิบ่เป็นแบบนี้มันสิ
ขอนแก่นแม่เห็นอยู่ไสอยู่เส้นใด
ขอนแก่นนี่เห็นอยู่หม้องใดเนาะเคยไปเคยผ่านไปทางเลี่ยงเมียงมันไปเห็นอยู่หม้องใด
อืม เดี๋ยวผมสิไปหาเลาะเบิ่งให้
แต่ว่าอยู่ทาง
ครับ
ไปสารคามนั่นมันมีอยู่ คันถ้าเตียงไม้ไผ่น่ะมันก็สิอันนั่นแหละ
มันบ่ทน
มันบ่ทน
เตียงไม้ไผ่อัน
นึกออกอยู่ผมนึกออกอยู่ ผมนึกออกอยู่ดอกเตียงอันนี้ เดี๋ยวผมสิหาแต่กี้มันแล่นขายนำบ้านดีๆเนาะซุมเหมือนรถเนาะ
ตัวอย่างของเตียง
เตียงจั่งซี้
มันจะเป็นไม้ซ้ำซามันก็บ่แพงดอกซ้ำซาคันไม้อื่น
ครับ อืมๆ
ประมาณ 3 ฟุตนั่นล่ะพ่อคัน5
มันสิแพงอยู่
ฟุตกับ6 ฟุตมันสิกว้างโพด
อืมประมาณ3ฟุตติ
แม่น3 ฟุต
ด้านกว้างแม่นบ่3ฟุตเนี่ย
แม่นจ้ะความกว้างมัน
กว้าง3ฟุตยาวนี่ก็สิประมาณจักไอ้
3.5ประมาณนั้น
3.5เนาะเออๆเดี๋ยวพ่อสิไปหาเบิ่ง ให้ดอก หรือว่าซั้นก็สั่งเขาเฮ็ดให้โลดเอาไม้พาเลทเฮ็ดโลดก็ได้เดะล่ะ เอาโอเคเดี๋ยวสิโทรหาดอกบ๊ายบายเด้อครับครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
จ้าจ้ะ